พอเราเราเราส่งสัญญาณไปกรุ๊ปปุ๊บมันจะมีขึ้นนะกรุ๊ปหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็น aux นะฮะ meter วี ยู meter ตรงนี้ก็จะมีปุ่มเลือกนะว่าเป็นกรุ๊ปหรือ aux เห็นไหมฮะคือไม่ยากเย็นเลยนะฮะถ้ากดลงไปเป็น aux พวกนี้ทั้งหมดก็จะค่าพวกนี้ทั้งหมดก็จะอ่านจาก aux นะฮะถ้ากดขึ้นมาก็จะอ่านจากกรุ๊ปแล้วก็ matrix matrix กับ Q นะฮะส่วนมากเราจะใช้ Q ใช่ไหมฮะถ้าเราใช้หูฟังเนี่ยเราใช้ Q มันก็จะวัดจาก Q หรือว่าถ้าเราปล่อยไปมันก็จะวัดจาก matrix นะฮะเดี๋ยวลองดูได้นะฮะต่อไปเป็นภาค output group output นะฮะดังนั้น สัญญาณที่จะส่งออกออก ceiling นะฮะจะมาที่กรุ๊ปหนึ่งสองใช่ไหมฮะเราก็เปิดตรงนี้ขึ้นมานะฮะแล้วก็ on channel ซะแล้วตรงนี้ตรงนี้เราไม่ได้ใช้นะฮะกรุ๊ปหนึ่งสอง to stereo นะฮะเพราะว่าถ้ากดลงไปเนี่ยเสียงที่วิ่งมาจากภาค input แล้วเข้ามาที่นี่ฮะมันต้องไป ceiling ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดเรากดตรงนี้ลงไปเนี่ยกรุ๊ปหนึ่งสอง to stereo มันจะมาที่นี่ไปออกลำโพง main ดังนั้นคือต้องปล่อยออกไม่ใช้นะฮะเห็นว่า aux aux ภาค aux เราไม่ได้ใช้เลยก็อย่าลืม on channel นะฮะงั้นเดี๋ยวเฟดขึ้นมาแล้วเอ๊ะไม่มีเสียงสักทีคือไม่ได้กดปุ่ม on channel อันนี้จะดูยากหน่อยเพราะว่ามันไม่มี display ไฟให้นะฮะก็ต้องดูว่ามันกดลงไปหรือว่าส่วนส่วนมอนิเตอร์นะฮะสามสี่พอวิ่งมาปุ๊บก็ขึ้นมอนิเตอร์เช่นกันนะฮะก็ห้ามกดกรุ๊ปสามกรุ๊ปสี่ to stereo อันนี้ห้ามกดนะฮะถ้ากดปุ๊บมันก็จะมาที่ master ที่นี่นะฮะภาค group output มีแค่นี้นะฮะภาค aux มีแค่นี้ข้างบนนี้นะฮะข้างบนนี้เฉพาะตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็เป็น external input นะฮะเหมือนเหมือนที่ข้างบนบอร์ดใหญ่นะฮะมันก็จะมีปุ่มมี aux ให้ด้วยนะฮะมี send aux ได้ด้วยนะฮะ external input ข้างบน send ไม่ได้นะฮะมีแค่ อี คิว นั่นเองแต่ตรงนี้ไม่มี อี คิว ให้เลยแล้วก็มีมีมี gain ให้ตัวเดียวเองฮะนะมีค่า Q ตรงนี้ให้ว่าเช็คได้เช็คมีลายอะไรที่เรามาเสียบเข้า external in นะฮะเราก็เช็ค Q ว่าแล้วก็ตั้ง gain นะฮะ แล้วก็ assign ได้ มี bus assign ได้เหมือนตรงนี้นะฮะ ส่งออกไป ว่าจะไป stereo หรือไป ceiling หรือไป monitor นะฮะ นะฮะ ถ้าอันนี้ก็ไป ceiling อันนี้ก็ไป monitor อันนี้ไป stereo นะฮะ จะ send aux ก็ได้ ถ้ามี external input ด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะฮะ แล้วก็มีเอ่อ master out แค่นี้เองครับ อะไรที่ อะไรที่ถูก ถูกกดด้วยปุ่ม stereo ทั้งหมดนะฮะ จะส่งมาที่ master out หรือ main main house อันนี้คือว่าให้รู้ว่าไปที่ main house speaker เป็น stereo นะฮะ แล้วบนช่วงนี้ก็จะเป็น matrix ฮะ เห็นไหมฮะ ก็จะแบ่งออกมาช่วงนี้จะเป็น matrix Q นี่คือ Q ของ matrix นะฮะ ถ้า Q นี่คือ Q ของ master เส้นนี้นะฮะ จะแบ่งเป็น matrix matrix จะมีอ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ นะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ดึง ดึงเอาจากกรุ๊ป หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็มี stereo แอล อาร์ นะฮะ ดึงจาก stereo ได้ matrix ตรงนี้ เพราะว่าเราอยู่ใน matrix หนึ่ง ที่ผม send group ปุ๊บ group to matrix นะฮะ ก็เปิด matrix ที่หนึ่งนะฮะ ก็เปิดเบอร์หนึ่ง กับสองออกมา เบอร์สามกับสี่ไม่ได้ใช้ stereo ไม่ได้ใช้ นะ เห็นไหมครับ ดังนั้น ดังนั้น matrix หนึ่งเนี่ย ตรงนี้เป็น output ของ matrix นะฮะ on channel ด้วยนะฮะ เราก็ตั้ง gain ตรงนี้ gain wireless ตรงนี้ฮะ เสียงที่จะออก ceiling เนี่ยจะถูกควบคุมด้วยตัวนี้ นะฮะ แล้วตรงนี้เป็นตัว เป็นตัวรับจากว่ารับจากกรุ๊ปว่าจะดึงสัญญาณจากกรุ๊ปไหนไปที่ matrix ตัวนี้นะฮะ ถ้าผมเปิดเบอร์หนึ่งนี่ มันก็จะรับสัญญาณจากกรุ๊ปหนึ่ง เข้า matrix ที่หนึ่ง แล้วก็ส่งออกไปให้กับ ceiling speaker นะฮะ อันนี้คือว่าเรามาเป็นสอง channel ใช่ไหมฮะ มี แอล อาร์ แต่ว่าเราส่งให้กับ ceiling เราก็เปิดทั้งสอง channel เลยเพื่อทำเป็น mono นะฮะ แล้วก็ออกไปที่ตรงนี้ งั้นพอเราตั้งค่านี้ไว้ปุ๊บ เสียงที่อยู่ใน ceiling เราจะ fade ตรงนี้ได้ นะฮะ ควบคุมด้วยตรงนี้ได้ แทนที่จะมาหมุนปุ่มนี้เพื่อ อันนี้ก็จะง่ายกว่า นะฮะ แต่ว่าปกติให้อยู่ที่ศูนย์นะฮะ ก็ให้สังเกตว่าถ้าเลื่อนลงมาเนี่ย ขีดมันจะถี่กว่า เพราะฉะนั้นคือศูนย์เนี่ยควบคุมเนี่ย มันควบคุมได้ง่ายกว่า ถ้าตรงนี้เนี่ยเลื่อนไปนิดเดียว เสียงมันจะวูบวาบวูบวาบมากนะฮะ ตรงนี้ยังมีมี range ที่แบบบวกห้าลบห้า ซึ่งแบบควบคุมได้ ส่วน Matrix สองก็เหมือนกันนะฮะ รู้สึกว่าเราใช้แค่ Matrix หนึ่งเท่านั้นเองฮะบนบอร์ดนี้ Talkback ก็กด Talkback เวลาจะ send ออกไป ที่นี่รู้สึกว่าคงไม่ต้องใช้ Talkback นะฮะ แค่เดินไปกระซิบ <laughs> ได้ยินแล้ว มันก็เลยเป็นอะไรที่ไม่ได้ถูกใช้ นะฮะ
แต่ก็ต่อไว้
นะเขามีไว้ให้เผื่อว่าห้องมันใหญ่ขึ้นเนี่ย Talkback นี่ก็กด Talkback เราพูดลงกรุ๊ปได้เลือกได้ ก็มีให้เลือกเพราะว่าบางทีแบบว่า บางที aux หนึ่ง aux สองเราต่อไปหลังเวทีอะไรอย่างเงี้ยฮะ หรือว่าไปหาไปหาผู้แสดง แล้วก็กด เราสามารถเพจไปหาเขาได้ นะครับ มีใครสงสัยอะไรไหมฮะบนมิกเซอร์ ลองเซตดูนะฮะ มีซอส ซี ดี เทปหรือยังฮะ ลองเปิดเทปฟังดู เดี๋ยวจะต้องใช้ห้องตอนบ่ายนะฮะ
สแกนหา
ผมสแกนหาแผ่นซีดี
ริส ริสลี
สังเกตฮะมันจะมี protector อยู่นะฮะ ตอนที่ power amp นะฮะ พอเปิดมาปุ๊บเนี่ยมันจะมี มันจะมี delay หน่วงไว้นิดนึงแล้วก็ค่อยจ่ายให้กับ
เราต้อง เราต้องกดนี่ก่อนไหม มิวมิว
power amp
ต้องกดมิวก่อน กันไว้ก่อน
อ่า ไม่เป็นไรครับ เปิดไปเลยได้ฮะ ปุ่ม mute นั่นไว้ไว้สำหรับ mute off เสียงเฉย
ปัญหาโลกแตก แก้ไม่ได้
ถ้าไปกดไว้นานๆเดี๋ยว
ลงไป
ก็พังผมตั้งไว้หมดทุกตัวแล้วนะทั้งทั้งอาคารเลยหมายถึงสอง
พอ มันมาก
ดี บี
ตัว
ไม่มี
พัน
นะฮะ
มันต้องทำตามเพิ่ม
แค่นี้นะฮะ ก็คือว่าพอเปิด อี คิว มาก็จะเห็นเป็นสองปุ่มไฟแดงนี้ขึ้นนะฮะ แล้วเดี๋ยวบางทีมือไปโดนแล้วก็ อี คิว อี คิว off อยู่เดี๋ยว
ก็
feedback สนั่นห้องเลยนะฮะ นะฮะ ลองต่อดูนะฮะ จะใช้ wireless ก็ได้
นี่ต่อให้ครับ มันเมื่อกี้อย่างงี้
ซี ดี นี้จะเหมือนห้องข้างบนนะฮะ ทำงานเหมือนกัน
The check bomb.
กดใส่เลย
ใส่ไปดิ
เครื่องนี้ก็จะเหมือนกันนะฮะดี
พิกัดเรา
เอส พี เอ ห้าร้อย เหมือนที่เมื่อวานเราเล่นกันนะฮะ
เอก็ได้
เทไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
สมมติว่าผมบาย กด
งานไม่ไกล
บายพาสไว้ก่อน
อ่าไม่เปิด
ยังไม่ออก surround อ่ะ อันนี้ไม่ต้องเสียบนะฮะ แค่กดเช็คเดียว ได้เลย
เช็ค เช็คเช็ค
เดี๋ยวผมโผล่ไปอยู่ข้างหลังได้ กล้องมาไม่ถึงแล้ว เอช คิว ยังไม่ได้นะต้องมี headphone นะฮะ คิวจะออกที่ headphone
Wireless นะ wireless เปิด wireless นะ เดี๋ยวเช็คให้
วิธีการง่ายๆนะครับ เราเราเช็ค เราตั้ง gain ก่อนเลย เช็คที่สามสี่ เช็คมอนิเตอร์
เช็คเช็คเช็ค one two นี่
แล้วก็ตั้ง gain นะ
เช็ค
นี่มีอะไร peak อยู่
เช็ค one two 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 ลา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  เช็ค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  one two hello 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 hello.
ส่งไปเราก็ตัด แล้ว
หนึ่งสองสามสี่ Check one two หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่เออหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ต้องบอกเขาด้วยนะฮะว่าไมค์เบอร์อะไรนะฮะ
เบอร์หกเบอร์หก
เบอร์หกครับ
โปรเจคเตอร์
ไมค์เบอร์หกนะฮะ
วองวองหน่อย Check one two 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 two
วองที่ประมาณหกร้อยสามสิบเฮิร์ตซ์ครับ
Check one two two หนึ่งสอง gain หายหนึ่งสองสามสี่ Check one two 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 two
เวลาปรับแล้วต้องเผื่อ เผื่อให้มันดัน
โอเคครับหนึ่งสองสามสี่
ดันขึ้นไปได้อีกนิดนึงด้วยนะฮะ
Check one two หนึ่งสองสามสี่ Check one two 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 หนึ่งโอเคครับ
ไม่พี่
Check one two two หนึ่งสองสามสี่
ใช่ไหมฮะ Test hello test test one two นะฮะ ผมพูดห่างประมาณฟุตหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ เก้าศูนย์ test one two.